ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກແພງທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນທຸກຄົນເນາະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວໂບ Channel ເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ວ່າທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດ USA ເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມຊ່ອງສາວໂບໃນຂະນະນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ. ຕອນນີ້ກໍສີເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງຈ້າ. ລົດປັ່ນເຂົ້າທາງພຸ້ນ ທາງແຄມຂອງພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ມາສີໃຫ້ທີມງານແຄມຂອງບ້ານລະມະຫູດພີ່ນ້ອງ. ດຽວມາລຸ້ນມາຊົມ EP 2 <laughs> ນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າສາວໂບຊິໄດ້ຈັກສອບເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າກໍຊິກອງແດ່ ກອງໃຫຍ່ແດ່ ເພາະວ່າມັນເປັນເຂົ້າຕັດ ໃຊ້ເຄື່ອງຕັດຫຍ້າຕັດເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວມື ກະເຟືອງກະຊິຫຼາຍ ບໍ່ຄືເຂົ້າກ່ຽວພີ່ນ້ອງ. ກະດຽວມາເບິ່ງວ່າເຮົາຊິໄດ້ຈັກສອບເນາະ. ທາງນັ້ນກໍຍັງຂົນເຂົ້າບໍ່ແລ້ວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂົນຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າຮອດຄ່ຳ ຍັງບໍ່ແລ້ວ. ທີມງານເຂົາເຈົ້າຫຼາຍຄົນເດ້ພີ່ນ້ອງ ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຈັດຄົນ ມີແປດຄົນ ເປັນໝູ່ສາວໂບຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ມາ ໝູ່ສາວໂບຫາຄາເປັນຜື່ນ ຜື່ນຂຶ້ນແຮງເລີຍບໍ່ໄດ້ມານຳເຂົາເຈົ້າ. ຕອນນີ້ເຂົ້າກໍໄດ້ແລ້ວ 10 ປາຍສອບພີ່ນ້ອງ ຢາກ 20 ສອບພຸ້ນແຫຼະ. ດຽວຖ້າລຸ້ນນຳກັນເນາະວ່າຊິໄດ້ຈັກສອບ. ກອງເຟືອງກໍເລີ່ມໃຫຍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
แล้วแหละปีนี้พี่น้องเอ้ยเบิดส่ำนี้แหละ ไว้ปีหน้าพู้นแหละจั่งสิได้พ้อกันใหม่ กองเฟือง
สมัครยังอีหลอย น้อย
เตียงเรามันอยู่ใต้ หลังจากสีขาวมื้อนั้นเนาะพี่น้องก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยว่าได้จักสอบจักสอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลายท่านหลายคู่หลายคนก็คือสิอยากรู้เนาะว่าสาวโบนี่ได้ข้าวจักสอบ ต่อกัน EP 2 EP 1น่ะสีแล้วเนาะพี่น้อง
ขึ้นมาห้องหาพ่อ
EP 2ก็คือ
ไปหา
ได้หลังจากสีแล้วเป็นจั่งใดเนาะ
นอนเอาโปกหัวไว้นะ
EP 1ตอนนั้นคนเขาเตรียมสีเนาะพี่น้อง
จักเจ้าพ่อ
สาวโบเว้าผิดขอโทษขออภัย
ห้องตื่นมาแต่ละมื้อเพิ่นข้านหาพ่อ
EP 2นี่ตอนนี้สีเขา
ออกลูกมันตื่นมาพอมา
กะมื้อน่ะก็เดิกดื่นพี่น้องเอ้ยผัดอยู่ไร่อยู่นาไผเฮาก็บ่มีเนาะมันมืดมันอันน่ะ มันมืดมันค่ำเฮาก็เลยบ่ได้ถ่าย
ตักหน้า
เพื่อสิสีแล้วก็จนดึกจนดื่น
แจกมาสองเถื่อแล้วบ่เอาบ่ยานคาถา
ตักน้ำแล้วก็ นั่นตักน้ำแล้วท่านหนาก็ต้องเฮ็ด
จะทางขากว่า
หน้าเราก็ได้
ได้อยู่
ถอยมาเปิด
ขาแล้วกันพ้นมา
120ปลายสอบนี่แหละพี่น้องรวมทั้งหมด
นี่ก็นั่นแล้วได้ยินเสียงคน
แต่บ่ได้รวมหน้าเคยลาวได้หน้าบ้านเคยลาวนี่
เหลือในเดียวหนึ่งน้ำกับทาง
40สอบนี่แหละก็สิเหลืออยู่30สอบนี่แหละเพื่อเพิ่น
เป็นโมง
ให้ค่าไร่ค่านาทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่น
อะไรฮะสแต็กเนาะแต่มันกินน่ะ
มึงจะมานั่งกินกูแล้วสี่ตอนหาไหม
แต่มันกินน่ะไม่ได้เกี่ยวดอก กินนั่นแหละ
ไม่ถึงเรื่องแล้ว
ข้าวบ่งามพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ารูปไปหลายเติบข้าวก็ดิ
นี่แหละมันเห็นเรื่อง
กันแม่นเอื้อน้องบ่ให้ทุนให้ฮ้อนมาซื้อซอยค่าปุ๋ยค่าน้ำมันแหน่นี่แฮงก็สิบ่เหลือ หลาย มาไล่ค่าปุ๋ยค่าน้ำมันออก
แล้วพอจะได้กินอยู่แล้ว
ก็สิเหลือแต่พอได้กินอันนี้ยังว่าเอื้อน้องซอยแหน่หลายทางแหน่
เอออะไรไอ้น้องซอยลองแจกแจกมันเลือ บ่เลืออะไรเท่าไหร่เนาะ
เรื่องสองก่อน
ไหลเอาแต่เนื้อมันคุย
ได้อยู่100ปลายสอบเด้อพี่น้องเด้อ
ลาก่อน
ประมาณ100
ตอนนี้ก็เพิ่นพากันแก่หลังจากคนทางแล้วเพิ่นก็พากันแก่ข้าวบาดนี่พี่น้องเฮาก็ได้เที่ยวหนึ่ง คนอื่นนั่นเฮ็ดบ้านนี่แหละว่านนี่เขาก็พากันแก่เลยกลางค่ำกลางคืนเขาก็แก่
เจ้าผู้อยากได้ทางนะว่าได้แก่บ่
เฮาผู้ นำหน้าพาหมู่เฮ็ดทางนะยังบ่ได้แก่เพราะว่ามันยังยากล้านเมื่อวานนี่ก็ดิก็ย้านทางลมแน่ทางเฮ็ดใหม่แต่คนอื่นเขาบ่ย้านเด้ เขาสายลุย
กล้าไกลตรงแล้วแล้ว
เขาแก่เลย
หมายถึงเป็นมาอ่อนนะแก
แล้วเราอีกเรื่องก่อน ปิดไว้แล้ว
โอ้กองเพื่องพี่น้อง
ใจมึงเอามามื้อนั้นมึงบ่บอกจะเน่าอื้อ
อุ้ยเอาเมื่อแช่ตู้ใด
เมื่อก็มาอีกบ่แม่นติ
เอ้าปมาข้างบ่ได้อีก
มือเจ้าเอานะ
หัวใจไผบาทนี่
มันหัวใจ ไพ่มาถิ่มไว้นี่หัวใจหนาวๆ
เอออะไรที
หัวใจหนาวๆวะ
หัวใจหนาวๆ
หัวใจหนาวๆ
เอาสุดๆนี่วะ
สิไปถอดอัน ไปถอดหมอไพ่ให้อันสร้างเทียนสากให้ก่อนพี่น้องเอ้ย แบตเบิดติดก็บ่ได้
เอ้าเครื่องสากบ่มีบ่อยู่เฮือนน่ะ
รถบ่ได้ขี่
สากอยู่เฮือน
ห้าถอดบ่เป็น
โอ้ย
น่ะหันออกแน่นั่น เอาแต่ละบีหันอันเดียวน่ะ
ไม่ได้เห็นไม่ได้ก็บ่เป็น
ค้นเข่าก็สิค้นเข่าเมื่อบ้านอีกแล้วพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วก็ค้นต่ออีก เอาใส่จักสอบนี่ทนรถขั้นหนึ่งนี่
เก้าสอบ
โห20สอบพุติ คือบ่ลองเบิ่งซะ
โอ้ คือสิพี่ลึกแต่
รถเจ้าว่าเอา20สอบนะ
เออส่วนเล่าแล้ว
เอออย่าไปจอดรถไปตั้งลี่ขี่ตั้งเช้านอนข้างหวยเด้อ
นอนเลยเนาะ
ขอไปถ่ายคลิปไว้ได้
เมื่อยก็นอนเลยเนาะ
ไม่อ่อนเลยนะมึงว่าหัน
เดี๋ยวท่านน่ะ
ได้จักสอบแล้ว
แต่อีกเลย
มันอ่อน
มันซึมบ่
บ่ไม่ซึมหรอก
มันหนัก
เห็นหน้ามัน
จักสอบแล้วนี่นะเต้า
มันไม่ได้มันเยอะมันยังไม่เติม
จับดู
2 4 5
9 2
2
มายังกินข้าวนะลูก
เอาใช้ว่าใส่17
เต็มเลยเด้
16 16
อันนี้50 เลยเด้ตัวเก่า 50เลยเด้
มันแมนบ่หาสิมันแมนบ่
66คันรถนี่นะ
โอ้ยยังห้อง อ๋อห้องลูกระดับใหม่แล้ว
น้ำใหม่บ่
นำใหม่เถียวเอาผู้ว่าแก่ซอยได้จักเถียวเถียวแล้วจักสอบ
ไป
หัวใจหนาว
เอามาแม่หัวใจเน่าๆนะ
<laughs> เหม็นหัวใจเน่า
นี่เหนียว
เนี่ยถือมานี่
เออเขาจะไปแก่ข้าวแล้วเขาก็มา
หัวใจเน่าๆนะเอามา ใจ
มันประโยชน์นะ
หัวใจเน่าๆ
เล่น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 
ล่อโหลดอ้าวคือน้อยก็ล่อโหลดเฮาเนาะ
โอ้ยรถเก่งเนาะรถเฮาน่ะ
นะเจาะแตะเจาะแตะ
หน่อยกันหน่อยนะจ้า
ว้า
น้อยเสร็จแล้ว
เออไปเจาะแตะเจาะแตะ
ต้นกันเนาะอย่างนี้
เหม็นป้าเน่าบ่ เออ
ต้นผู้น้อย
ปลามาแต่ไหน
มันคือปลาแดกนี่สิมาขายหนึ่ง
บ่
เป็นปลาขาว
โอ้ยอีแล้วปลามึงเอามามือน่ะบ่จัก
เออ
คือปลาแดกไม่ติดปลาขาว
มึงเอามามือน่ะแหละบ่ได้เฮ็ดกินมืออัน
เออกูฮู้แล้ว
นะ แล้วก็ไปกินทางไหนเอามาลาย
โหลดอ้าวน่ะแล้วว่าใส่ซาวสอบโหลดแล้วอะ
โอ้ยไปจักความเรา
<laughs>
นี่คือจับให้
แล้ว
พอดีอัน
เพิ่น
โหลดบ้านน่ะโหลดอันบ้านหน้ากะลึงว่าบ่ย้านร้อย
ร้อยหายยังรู้
บ้านหน้ากะลึงเพ่อย่าให้เด้อ
เราจะเอาได้ดิ
ฮะ
ยัง
พอดีอึกอึก
บ้านหน้ากะลึงให้นี่ช่วยบ่ได้เด้อบ้านหน้ากะลึง
เอ้ยบ่ได้อยู่กันนักเรียนเด้อ
<laughs> อยู่บ้านได้จ้ะ <laughs> บ้านสีสว่างบ่ อ้าวเมื่อสองเที่ยวสิบ่เบิดซะบ่นี่
นอนบ่แอบนอนบ่ลูก
อีกหลุดอีกเกียร์หลัง
นอนบ่
เที่ยวหลังก็บ่เบิดดอกยันสามเที่ยวพุ่นแหละ
โทรศัพท์เหรอ
มีเหี้ยบ่
อีกเกียร์ดีเนาะ
เพื่อกี่เดือนเรื่องมากว่า เดือนไหน ไม่ได้เฮ็ด
โอเคนะพี่น้องคลิปเดี๋ยวก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อขอบคุญขอบคุณสมองสบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้อง EP 2ก็คือสิได้จบลงในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ
นี่นะ
เขาก็นี่ได้อยู่
หอมเด้
120กว่าสอบรวมๆเบิดก็สิ150-60สอบ ถึงหน้าพอลูกแฝด อ้าวถึงหน้าพอลูกแฝดน่ะเด้
ลูกแพทย์กันยาก
โอ้หายสนั่นอยู่ร้านกันดิ โอเคพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วจ้า บุญขอบคุณสมองสุบอนที่มารับเบิ่งรับชมพอกันใหม่คลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อสบายดี